อ้าวถามฉันค่ะ
ถามยายอูเหรอ
ผู้จัดการส่วนตัวตอบคำถามไม่ได้เร็วไปแล้วนะไปแล้วนะ
จีน่าค่ะ
เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
อ้าว
สวัสดี
เห็นบอกว่าตั้งแต่ไปไลฟ์กับแน็กชาลีปังมาก
นั่นไงกูว่าแล้ว
หลายคนจับจิ้นเลยอ่ะ
เออใช่
ยังไงคะ
ดีค่ะดี
ดีนี่คือดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเห็นแฟนคลับชอบแฟนคลับเราแฟนคลับเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่แฟนคลับทั้งแฟนคลับเราแล้วก็แฟนคลับเขาชอบก็ดีใจค่ะ
เราได้เห็น feedback ไหมคะว่าเขาแบบฟินกัน
เห็นบอก
มีการจิ้นการเกิดขึ้น
มาก
เออใช่ได้ยินได้ยินจริงๆก็รับรู้อยู่ทุกครั้งที่เราไลฟ์ทุกวันนี้ก็ได้คือจริงๆเมื่อประมาณ เมื่อวันซืนก็เพิ่งไปไลฟ์กันมา
อืม
ใช่
เดี๋ยวนี้คือมีคิวไลฟ์กันบ่อยขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า FC เขาเรียกร้องในความจิ้นของเรากับเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะมาก็เออถ้าสมมุติว่าเสิร์ฟ ได้ก็ยินดียินดีเสิร์ฟ
แต่จริงๆทำไมตอนไปไลฟ์แบบเคมีเข้ากันมากเหมือนแบบสนิทมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่จริงๆเหมือน อันนี้ไม่รู้นะแบบว่าเหมือนจริงๆ
อ่า
เออ กลับเข้ามาเรื่องมู
เออ
คนวันอังคารกับอังคารอ่ะเวลาแบบว่าเจอกันมันจะคลิกกัน
รู้ยันว่าเขาเกิดวันอังคารเลยเหรอ
เขาเป็นคนบอกในไลฟ์
อ๋อ
เออเขาเป็นคนบอ
อ๋อ
ก
หรือว่าเป็นดวงหรือว่าเป็นดวงเนื้อคู่หรือเปล่าคะ
เออเขาก็พูดอีกเหมือนกัน
อ่า
ว่านี่เป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า
มีโอกาสจะไปมูกับเขาไหมตอนนี้คือนั่งไลฟ์ด้วยกันแล้วบอกเฮ้ยคิดกันนะคุยคุยเรื่องมูกันอะไรอย่างงี้
ไม่มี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 เรื่องมูไม่มีเรื่องมู
ไม่มีเพราะยังไม่ได้ไปกันไม่ได้ชวนกันไปหรือว่ายังไง
ใช่ยังไม่อะไรล่ะ
ไม่จริงเราก็ชอบสายมูเลยเคยบอกเขาเฮ้ยเธอไปมูกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะจีน่าไปมูมาที่ตามที่แบบว่าทุกคนเขาทำแบบว่ามูตรงนี้ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วจะได้
อ่า อ่าอ่า
คนรักนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมาก่อนที่จะเจอเขาเนี่ยเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าก็จริงๆก็ในไลฟ์นั่นแหละก็นั่งพูดให้เขาฟังว่าเฮ้ยเนี่ยไปมาไปขอมานะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าขำๆแค่นั้นแต่ว่าไม่มีอะไร
อืม ตอนไปไลฟ์กับเขาเคมีเข้ากันแค่ไหน
สำหรับตัวเราเอง
อ่าสำหรับเราเออ
สำหรับจีน่านะสำหรับจีน่านะไปไลฟ์กับแน็กก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไลฟ์ด้วยแล้วก็ ดีเลยรู้สึกแบบว่าสบายใจเหมือนจะพูดอะไรก็มันเหมือนมันทันกันน่ะเออทันกันแล้วก็แบบว่าคลิกสบายใจเอางี้ดีกว่า
แต่ทำไมแฟนคลับแบบ
หรือว่าศีลเสมอ ศีลเสมอกันปะคะ
สินเสมอกันได้ได้
แต่ FC กลายเป็นแบบชอบมากคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
จริงๆเราก็ไลฟ์กับดาราหลายคนอย่างเงี้ยทำไมหลายคนมาจับจิ้นคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะ พอด้วยความที่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วเหมือน มันทันกันมากจริงๆแล้วก็เออ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าพูดว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่เวลาไลฟ์ด้วยหรือทำงานด้วยรู้สึกสบายใจมาก
ชอบแม้แบบ
เออ
หมายถึงการทำงานเหรอ
เออ
อาการทำงานกับเขาก็รู้สึกชอบค่ะชอบ
แล้วแบบบุคลิกแบบนี้หน้าตาแบบนี้นิสัยแบบนี้ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออชอบไหม
อ่าก็น่าสิ
ชอบไหม ชอบไหม
เออ
แล้วเราล่ะชอบ
3 2 2 4 3
เออแล้วเอ
ไหมล่ะ
5
อ
เอ
ก็ยังไงล่ะ
ก็ดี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 
ไม่เอาไม่ตอบแบบดาราตอบแบบจีน่า
ตอบจริง
เป็นถือว่าเป็นสเปคนะคะ
เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ที่เก่งที่สุดละจริงๆก็ดีก็ดีก็ดีกับเขาก็ดี
เออชอบไหม
โดยรวมถือว่าเป็นสเปคเราไหม
ค่ะ <laughs> จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่สเปคหนูเพราะจีน่า
เออ
จะอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่ด้วยเราก็เออ เราไม่เคยเจอเขาแต่เราอ่ะรู้จักเขามาตั้งแต่เราเด็กๆเพราะเขาก็แสดงหนังเรื่องแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพอได้มาเจอตัวจริงอ่ะ
อ่า ค่ะ
เฮ้ย หล่อนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลามุมทำงานอ่ะ ปกติเราเห็นคลิปเขาอ่ะก็เหมือนทุกคนเห็นคลิปจีน่าจะมีแต่มุมเล่นๆ
อ่า
แต่พอได้เห็นเขานั่งทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมีเสน่ห์เออมีเสน่ห์
จริงๆเหมือนเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์มีโอกาสชวนเขามาทำคอนเทนต์อะไรที่ไม่ใช่ไลฟ์สดไหม
จริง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 ชวนกันทำอยู่เมื่อวันซืนว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์
อ๋อ คือไลน์คุยกันใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวนึงเราเป็นหนึ่งในด้อมปะเนี่ย เราอยู่ในด้อมปะเนี่ย
เออเออ
เหมือนวาเลนไทน์เขาชวนเราไปแล้วป่ะคะ
โอ้ นี่เร็วมากเลยนะ
ใช่ไหมเหมือนเขาชวนเราไปทำกิจกรรมวันวาเลนไทน์ป่ะ
เออ อ๋อมีคอนเทนต์มันวาเลนไทน์แล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาชวนใช่ใช่
แล้วเราตอบรับเลยปะ
ก็รับนะเหมือนในไลฟ์เลยในไลฟ์ก็โอเคได้
เอ
ๆเอา
ใช่
อ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นที่ได้ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่หรือคนรักเราขอยังไงก่อนดีกว่าเรามันถึงหวยมันออก
เดี๋ยวมัน
เออทำไมหวยมาออกอันนี้เหรอ
เออทำไมหวยมันออกอย่างนี้
จริงๆอ่ะเขียนไปเลยก็คือเลขากับผู้จัดการบอกว่าเออถ้าจะขออันเนี้ย ตามที่เขารีวิวไว้ต้องเขียนเลยว่า
เออ
ขอคนทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยขอคนที่แบบว่าศีลเสมอกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโยงมาเนี่ย
อ่า เอ้ย
เออเออ
แบบขอคนที่แบบเออศีลเสมอกันทำงานเก่งแบบว่าเออเขามีระดับหนึ่งเรามีระดับหนึ่งมาช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าขอให้รักเดียวใจเดียวนู่นนี่นั่นก็ตามที่ผู้หญิงขอ
ก็4 ใน 5ก็ตรงเนาะ
เออ
คิดว่าเทพเจ้าทำงานไวไหมคะ
เออ
แล้วเป็นไงบ้างฝั่งเขามี feedback อะไรยังไงบ้างแบบกับการกระแสการจิ้นของเรา ฝั่ง
เขาก็ดู happy ดีเราก็ happy ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ก็มันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเออเราก็ต้องคุยกันอยู่แล้วไม่หมายถึงว่า เวลาจะทำงานหรือจะทำคอนเทนต์หรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคุยกันอยู่แล้วใช่
แต่จริงๆพอกลายเป็นแบบว่าคนที่ create ทั้งคู่พอเวลาที่จะมีคอนเทนต์อ่ะมันต้องจูนยังไงให้แบบเฮ้ยมันต้องปังแน่ๆเลย
เออจริงๆจริงๆอะเหมือน
แล้ว energy แรงทั้งคู่ไง
ใช่แต่จีน่ากับแน็กอะ จีน่ากับแน็กอะไม่ต้องมานั่งพูดกันเลยนะว่าเออเดี๋ยวไลฟ์ครั้งนี้นะเราขอกันแบบนี้นะเพื่อที่จะได้แบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคือมันเหมือนศีลเสมอกันแล้วมาแบบปึ้งแล้วก็ ไปเลยตามนั้นไม่มีการเตรียมถ้าทุกคนดูไลฟ์ทุกครั้งที่จีน่ากับแน็ก ไลฟ์กันอะ ไม่มีการเตรียมคือตั้งไลฟ์ปุ๊บเดินเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทันมุกกันหมดเลย
ทันมุกกันหมดเลยแบบเหมือนแน็กเป็นจีน่าร่าง ชายจีน่าเป็นแน็กร่างหญิงอะ
เออ
จีน่าแล้วถ้าย้อนกลับไปที่เราไปรู้จักกับแน็กได้ยังไงคะ
เรารู้จักกับแน็กอะตั้งแต่เด็กแล้วไงหมายถึงว่าเรารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้เขารู้จักเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีวันหนึ่งแบบว่า ทางทีมงานเขาก็เหมือนติดต่อมาเรื่องไลฟ์เนี่ยแหละค่ะเราก็ตกลงไปอะไรก็ลองดูดูสนุกดีอะไรเงี้ยเพราะเราก็เคยติดตามเขาในไลฟ์
และตอนนี้ถือว่าระดับความสนิทของเรากับเขาระดับไหนคะ ถ้า100%
หมายถึงสนิทแบบเพื่อนใช่ไหมก็
มากกว่าเพื่อนก็ได้
เพื่อนคนหนึ่งใช่ก็เพื่อนคนหนึ่ง
มากกว่าเพื่อนได้ไหม
เคยแบบแชทคุยกันไหมเวลาแบบเฮ้ยมีปัญหาแบบนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษานอกจากเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะจีน่าโดน อันนี้พูดชื่อแอปได้ปะ
พูด พูดได้พูดได้พูดได้
จริงๆน่าโดน TikTok แบนอยู่อะไรเงี้ยก็มีปรึกษาเขาอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วหมายถึงว่า เรื่องที่แบบว่าหลังไลฟ์มาแล้วก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหรือแบบ FC ทำคลิปมาก็มีหนูก็เคยมีส่งไปให้แบบว่าพูดอย่างนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนคุยกันมากขึ้น
<laughs> จะเอาให้ได้
เออมีถามแบบว่าเออทำงานเหนื่อยไหมหรือแบบทำอะไรอยู่อย่างนี้มีบ้างปะ
เออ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 
แล้วมีถามไหมแบบกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ เออมีหรือเปล่า
เหนื่อยไหม
ในไลฟ์ถามไปหมดแล้วถามในไลฟ์
อ่า หลังไลน์ไม่ถามเลย
ไม่ถาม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 
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนหนึ่ง
เพื่อนร่วมงานที่ดีคนนึง
มาเจอกันเลยเจอกันเลยยามิตที่คลิกกันอย่างนี้ล่ะ
ใช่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 
แล้วอย่างล่าสุดที่เขาเจอดราม่าล่ะคะได้มีการให้กำลังใจเขาไหม
อ๋อ มีค่ะมีตอนที่เขาเจอดราม่าอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ได้มีการแบบว่าเพราะว่าหลังจากนั้นเหมือนเราจะต้องมีไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ซึ่งอ๋อเหมือนคือจีน่าให้เขาทำเพลงให้เพราะว่าเขามีสตูมีห้องอัดมีอะไรของเขาแล้วเขาทำเพลงอยู่แล้ว
เราอยากทำเพลง
เราอยากเป็นศิลปินท่านหนึ่งก็เลยแบบว่าก็เลยเหมือนพูดขำๆว่าทำให้สักเพลงนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มีการคุยเรื่องเพลงแล้วก็เหมือนมันเป็น
เอ อ
เขามีแบบว่าเรื่องดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการให้กำลังใจ
เราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็พิมพ์ให้กำลังใจ
เราบอกกับเขายังไงบ้าง
มีคงมีคอไหม
ขอรายละเอียด
เอามือถือไปอ่านเลย
อ่ะเอามือถือไปอ่านเลยก็ได้จริงๆถ้างั้นอ่ะ
คร่าวๆอ่ะเราบอกกับเขายังไงบ้าง
คือจริงๆเหมือน จีน่าเชื่อว่าทุกคนในวงการมันต้องเคยเจอเรื่องดราม่าอยู่แล้วซึ่งเขาอ่ะก็มีภูมิมาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบ ถ้าสมมติมีอะไรให้แบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะระบายหรืออะไรก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหลังจากนี้ที่บอกว่าเขาจะแต่งเพลงให้นี่คือมีแน่นอน
แล้วเราเป็นห่วง
ตอนนี้ทำเขาเรียกอะไร ตอนนี้ทำเมโลดี้เสร็จแล้วเขาเรียกเมโลดี้ปะ beat เพลงอะไรทำนองอ่ะทำ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเขาเป็นพระเอก MV ไหม
ขอร้องให้เขาเล่นด้วยจริงจริงจริงๆในเพลงอ่ะก็คือขอร้องให้เขาได้แบบว่าแรปในเพลงให้หน่อยอะไรอย่างงี้
เอ้ย
แล้วเราเล่นเองด้วยไหมเราจะเล่นเองด้วยไหม
ใช่ อะไรนะ เราก็ต้องเล่นเองสิเพลงเรา
เออแล้วเนื้อหาของเพลงจะเป็นยังไงนะ
เออ
เออ
เอาง่ายๆนะ แน็กเป็นพระเอก MV จีน่าเป็นนางเอก MV เนื้อหามันจะเป็นยังไง
ตีกัน
ขำ
เอ
เออ
ขาย
อ
มขายข่าว
แต่
หรืออาจจะมี moment หวานๆหรือเปล่า
แฟนคลับชอบ
รอติดตาม
นี่ทำมาเพื่อเสิร์ฟ FC เลยนะ
เออ
ใช่
แล้วเราต้องไปเรียนร้องเพลงไหม
<laughs> สิ่งนี้แหละคือก็ต้องอ้อนวอนเขาอีกเหมือนกันว่าเออคุณแน็กช่วยสอนหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าจริงๆเราก็พื้นฐานเราเท่ากับศูนย์และติดลบด้วย
เออเออ
เขาเลยบอกว่าได้เดี๋ยวต้องหาวันสักวันสองวันมาเพื่อที่แบบร้องเพลง
ต้องใช้ลูกคอไหมเพลง
<laughs> เราเดี๋ยวจะโดนนะเออ
เออ อ่ะโอเคไหม
ประมาณนี้
อาจีน่าเท่าที่ได้สัมผัสเขาอะเขาเครียดไหมคะสำหรับดราม่า
โอ้จริงๆจริงๆมาเป็นนัก รอให้เขาออกมาพูดดีกว่าจริงๆเขาก็เหมือนได้ไลฟ์พูดบ้างๆแล้วแหละเดี๋ยวจีน่าว่าเขาน่าจะได้มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้
แต่เราก็เป็นห่วงเขาใช่ไหมคะ
ก็ต้องเป็นห่วงแหละเขาก็เพื่อนเราคนนึงอะไรอย่างงี้
แต่เท่าที่เจอเขาเขาก็สนุกสนานเฮฮาปกติใช่ไหม
เขาเป็นคนเก็บอาการได้ดีมาก คือเราอะไม่ได้รับรู้ถึงความเครียดของเขาเลย ใช่ แต่ก็จะมีบ้างแหละ หลังไลฟ์อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบพูดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นปกติแหละ คนเรามันไม่ได้มีใครอยากให้ดราม่าอะไรหรอก ใช่
อ่ะสุดท้ายฝากถึงแน็กหน่อยค่ะ
ไม่ฝากผลงานคุณเลยเหรอ <laughs> ไอ้นี่ก็ขอบคุณละกันขอบคุณแน็กที่แบบว่า ชวนไปไลฟ์วันนั้นแล้วก็ขอบคุณ FC เขาด้วยที่แบบเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ละครด้วยค่ะ
จีน่ามีผลงานอะไรฝากหน่อยค่ะ
ใช่ก็ปีนี้นะคะ คาดว่าน่าจะช่วงสิ้นปีนะ ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ค่ะ ก็ฝากละครด้วยนะคะ บนกระ ฝากละครด้วยค่ะ บนพระจันทร์มีกระต่ายนะคะ ทางช่องวันค่ะ
อ่ะฝากถึง TikTok ไหมคะที่แบรนด์เราอยู่
TikTok ที่เพจเราอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 4 วันเจอกันนะคะ ตอนนี้ฝากช่อง TikTok ด้วยจีน่า24นะคะ แล้วก็จีน่าร่าง 2 ค่ะ
อ่า
มีอะไรก็ไปตามในนั้นได้เลยนะคะ
จะเสิร์ฟ moment แน่นอน
เสิร์ฟแน่
เสิร์ฟ moment แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวมีเด็กนี่ มะรืนวันเกิดชาลีด้วย
ซื้ออะไรเขาซื้ออะไร
เดี๋ยวรอดูเลย
เราจะไปเซอร์ไพรส์เลยหรือเปล่า
เออ
เตรียมของขวัญแล้วเรียบร้อย
บอกได้ไหมว่าเป็นอะไร
เงียบแง
เดี๋ยวรอดูเลย
โอเค
จีน่าค่ะขออีกเรื่องหนึ่งสำหรับน้ำตาลยังไงคะทะเลาะกันไหม
เออเห็นแล้วชีน้ำตาลกับชีอูมก็คือผู้จัดการส่งมาให้ดูแล้ววันที่3กันใครสามยกมือขึ้น
งอนกันใช่ไหม
ใครค่ะใครสาม
ไม่อยู่ตรงนี้
อะไรนะ
งงมากทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ พวกเราเพิ่งจองตั๋วเดือนหน้ามีไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยงงว่ากูไปทะเลาะกันตอนไหนวะอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าช่วงหลังๆมา คือมันไปคนละสายเลยจริงๆ
อจกจะอยู่กับน้ำตาลเยอะกว่าใช่ไหม
พอจะก็จะอยู่กับคุณน้ำตาลแต่ว่าก็อยู่กับดิฉันด้วยอันนี้อะ
เออ เออ
นี่อะเริ่มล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 ะคือ
วงในละ
คำถามคืออ๋อเกาเหลากัน
เกาเหลากับน้ำตาลใช่ไหมงอนกันใช่ไหม
ไม่งอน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 ไม่มีเรื่องอะไรเลยตลกก็คือเหมือนจีน่าคิดว่ามันคงไม่ได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันแล้วหลังๆมาน้ำตาลกันนะแต่มันทำคอนเทนต์ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บ
ใช่ใช่เขา
น้ำตาลทักมาปุ๊บนี่ก็เลยบอกว่ามาเราทำคอนเทนต์กันสักแมตช์อะไรอย่างงี้
เอ อจะได้ลบข่าวว่าเราไม่ได้เกาเหลากับน้ำตาล
จะได้ดูข่าวว่าเราไม่ได้ทะเลาะกัน
เออไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ
แล้วตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเคยผิดใจกันไหมคะ
เป็นเพื่อนกันมาเหรอ ไม่เคยอ่ะส่วนมากนะ
ไม่เคยเพราะว่าผู้จัดการรายมาก
ก็จะเป็นนางอ่ะงุ้งงิงเรื่องแบบน้อยใจเมื่อ สมัยแรกๆเลย ปกติอ่ะคืออ่ะ น้ำตาลขอโทษ ช่วงนั้นชีอกหัก ชีอกหักแล้วเป็นช่วงแบบโควิด
อ่า
ชีก็ไปไหนไม่ได้เพราะชีเป็นไอเราก็ออกได้เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ชีก็จะวิดีโอคอลมาทุกวัน พอหลังโควิดเนี้ย ก็ต่างคนต่างออกไปทำงาน แล้วคือตอนนั้นจีน่าถ่ายละครประมาณ3เรื่อง ชีก็เกิดการเหวี่ยงเกิดขึ้นว่าทำไมถึงไม่โทรหาเลย
อ่า
นี่ก็เลยพูดไปแบบว่าด้วยความเหนื่อย
อ่า
โทรสิ มึงก็โทรสิอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอารมณ์อันนี้ก็เป็นกันเลยไงเออก็โทรมาสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นางก็เลยเหมือนแบบอุ๊ย
น้อยใจ
ทำไมพูดอย่างงี้กับเพื่อน ไปบอกผู้จัดการอีกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ซึ่งนานแล้วเรื่องนี้ก็พูด
แต่จริงไม่มีอะไร
ประมาณ10รายการแล้วเรื่องเนี้ย
แต่จริงไม่มีอะไร
ไม่มี
รักกันดีเหมือนเดิม
รักกันค่ะ
เดี๋ยว
อย่าให้ตีกันเลยเหลือกันอยู่แค่นี้
แต่เดี๋ยวมีคอนเทนต์มาให้ดูให้เสิร์ฟ
เดี๋ยวเสิร์ฟไอคอนเทนต์น่ะไม่รู้จะลงเอยไหมเพราะว่า จะทำเป็น2การประกวด ซึ่งมันยิ่งใหญ่นิดนึง แต่เดี๋ยวได้เสิร์ฟกันแน่นอนก็คือช่วงวาเลนไทน์ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ก็คือสามสาวมีแดนด้วย
นัดไม่ได้ไปจะมีพี่แบงค์เดอะเฟสมีจีน่าแล้วก็มีน้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ข้างนอกใช่
อ่า
แต่ตอนนี้คือเลิกเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วเพราะว่ากุมความลับกันเยอะป่ะคะ
เอาจริงๆนะ อย่าให้หาทะเลาะกันเลย เพราะว่าต่างคนต่างกุมความลับกัน
เออ
ถ้าวันนี้อยู่ๆน้ำตาลโพสต์ว่าเลิกคบจีน่าแล้ว นี่ไม่อยู่ตรงนี้ฉันพูดเลยนะ ความลับทั้งหมดที่มี
น้ำตา cheer up ระหว่างเรากับแน็กไหมครับ
น้ำตาลมันน่านะ เพราะว่าวันก่อนอะมันไลฟ์อยู่ นี่ยังงงเลยไลฟ์คู่กับน้ำตาลจะมาดราม่าอะไร
อ่า
ไลฟ์คู่กับน้ำตาล น้ำตาลแต่งหน้าอยู่ แล้วมี FC จากฝั่งเนี้ย ไปพูดในห้องน้ำตาลว่า แม่พูดซิยังไงกับชาล
อ่า
ี น้ำตาลมันก็เลยเอาไงเสิร์ฟใหญ่เลย
เออ
เจอนั่นแหละ ซึ่งมันไม่มีอะไรหรอกนางก็
แสดงว่าเพื่อนก็กลุ่มความลับเยอะอยู่
เออ
ไอ้
<laughs> ไม่มีอะไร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 
โอเค โอเค โอเค
โอเค
อ่ะถ่ายภาพนิ่งจีน่าหน่อย